ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังแล้วก็ผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ
เอาเลย
วันนี้จะมาให้คำเฉลยนะคะ ว่า สีฟ้าผสมกับสีชมพูจะเป็นสีม่วงหรือไม่ เพราะว่าเคยออกข้อสอบไปแล้ว เพราะว่าสีใดที่ผสมกันแล้วได้สีม่วงนักเรียนตอบมาหลายคนมากเลยนักเรียนระดับชั้นป .6 ด้วยทีนี้จะมาพิสูจน์ดูว่าสีฟ้ากับสีชมพูจะเป็นสีม่วงหรือไม่ เราจะตัก พู่กันนะคะพู่กัน ระบายสีชมพูลงไปที่กระดาษก่อน อันนี้จะเป็นระบายสีชมพูก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย สีฟ้า ระบายไปทับสีชมพูนิดนึง แบบนี้นะคะ สีฟ้า อันนี้กำลังจะซอฟนะคะกำลังจะผสมเข้าหากัน ค่ะทีนี้เราก็จะ ลากระหว่างสีชมพูกับสีฟ้า ให้มาระบายทับกันหรือว่าซอฟกันนะคะ คำตอบกำลังจะออกมาค่ะ คำตอบกำลังจะออกมาว่า จะเป็นสีม่วงได้หรือไม่
ปกติในสีม่วงนี่ สีอะไรผสมอะไรครับสูตร
อ๋อสีม่วงปกติแล้วในสูตรนะคะจะเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงค่ะ
แต่อันนี้สีชมพูกับสีฟ้าก็ผสมกันได้สีม่วงเหมือนกัน
สีชมพูกับสีฟ้า ได้สีม่วงเหมือนกันค่ะ
ก็ได้สีม่วง
อยู่ที่ว่าจะเป็นม่วงน้ำเงินหรือว่าม่วงแดง ถ้าม่วงน้ำเงินสีฟ้าจะมากกว่า ถ้าม่วงแดงสีชมพูจะมากกว่า
ต้องเอาสีชมพูมากกว่า
ค่ะใช่ค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะ นำสีที่ผสมนี้ไปทำงานศิลปะอย่างอื่นได้ถ้าเผื่อเราไม่มีสีม่วงเห็นไหมคะกำลังจะออกมาเป็นสีม่วงค่ะ อันมุมนี้ ชมพูเยอะจะเป็นม่วงแดงนะคะ มุมนี้จะเป็น สีฟ้าเยอะก็จะเป็นม่วงน้ำเงิน นักเรียนก็จะสามารถจะพิสูจน์ด้วยตนเองได้หรือว่า คุณผู้ฟังผู้ชมที่อยู่ทางบ้านสามารถที่จะทดลองได้เลยนะคะ ก็ลองเชิญทดลองกับสีโปสเตอร์2ขวดดู
ว่างๆครับ
นี่คือสีฟ้า นี่คือสีชมพูค่ะ
โปสเตอร์
สีโปสเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์เกี่ยวกับสี oil pastel color บ้างหรือว่าสีเทียนน้ำมัน อีกครั้งหนึ่งนะคะ